บรรยากาศเช้านี้สดชื่นแจ่มใส ที่ชายหาดมัจฉานุ ชายหาดที่มีความเป็นส่วนตัวสูง แล้วก็หาดทรายสะอาด เงียบสงบ ทรายนี้จะเป็นเม็ดเล็กๆเม็ดเล็กๆละเอียดเลยนะคะ สีขาวๆ แล้วก็ชายหาดนี้จะไม่มีขยะเลยค่ะ น้ำทะเลก็ใสมากๆเลยเช้านี้ คือน้ำทะเลใส มาดูพระอาทิตย์ ตกกับกระทบกับ ทะเลก็เป็นบรรยากาศที่สวยงามอีกอย่างหนึ่งค่ะ วันนี้ช่องรัตนาแฟนคลับรัตนาชาแนล มาทักทายเพื่อนๆที่ชายทะเลนะคะ ที่จังหวัดตราด ก็เป็นจังหวัดที่มีสถานที่ท่องเที่ยวที่ ติดชายทะเล ทะเลสวย น้ำใส บรรยากาศดีค่ะ มาบอกรักเมืองไทยกัน โดยการออกมาท่องเที่ยวมาสัมผัส ธรรมชาตินะคะ แล้วเราจะรักเมืองไทยเหมือนคุณครูรัตนาค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบการเดินทางท่องเที่ยว แบบ แพ็คคู่ตะลอนทัวร์ ไปช้าๆเราก็มีรถบ้านหนึ่งคัน camper car ของเราค่ำไหนเราก็นอนนั่น ถ้าเรามี ความพร้อมที่จะ camping เราก็จอดนอน camping แต่ถ้า วันไหนที่เราเหนื่อยเราก็เลือก จองที่พักตามรีสอร์ทได้ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบการเดินทางสไตล์เราก็ติดตามช่องรัตนาแฟนคลับรัตนาชาแนล แล้วก็ถ้าชอบก็กดไลค์ กด love เขียนคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับการเดินทางท่องเที่ยว เราท่องเที่ยวแล้วเราก็แชร์ประสบการณ์กันแบ่งปันความสุข ธรรมชาติที่สวยงามแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ คุณครูรัตนาก็มีความสุขทุกครั้งที่เวลาเดินทางไปไหนแล้วก็พบกับแฟนคลับ แฟนคลับก็บอกว่าโอ้ชอบการเดินทางชอบการใช้ชีวิตแบบนี้ เพราะว่าไม่มีโอกาสได้ออกไปท่องเที่ยวเหมือนคุณครูรัตนาก็ติดตามรับชมช่องของเราแบบนี้ค่ะ ถ้าเรา ได้ยินแบบนี้เราก็ภูมิใจปลื้มใจแล้วก็มีความสุข มีกำลังใจที่จะออกเดินทางไปท่องเที่ยว แล้วก็เก็บบรรยากาศแบบนี้ มาฝากเพื่อนๆค่ะ ขอให้เพื่อนๆมีความสุข ในการรับชมคลิปนะคะ ถ้าหากชอบก็ฝากกดไลค์เขียนคอมเมนต์ แล้วก็ติดตามการเดินทางของเราได้ค่ะ รักแฟนคลับทุกๆท่านนะคะ เย้